สวัสดีค่ะ ครูนิต้านะคะ เคยเป็นกันไหมคะแบบว่าสงสัยนู่นนี่ไปหมดเลย แต่ไม่เคยกล้าคิดเลยว่าไอ้ความสงสัยพวกเนี้ยมันจะทำเป็นธุรกิจขึ้นมาได้จริง ๆ เพราะในใจมันมีเสียงบอกตลอดว่า เรายังไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญซะหน่อย วันนี้นะคะ เราจะมาทลายกำแพงความคิดนั้นกันค่ะ มาดูกันว่าโมเดลธุรกิจที่เปลี่ยนความอยากรู้ให้เป็นเงินได้เนี่ย มันทำยังไง โดยที่เราไม่ต้องรอให้เป็นเทพก่อนเลย
เอาละเรามาเริ่มกันที่ความรู้สึกที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะอินมาก ๆ เลยล่ะค่ะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ในประโยคนี้เขาบอกว่า ผมนั่งอยู่ในห้องประชุมผนังกระจกมา 10 ปี พยักหน้าหงึกๆ ให้กับสไลด์ PowerPoint ที่มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับผมเลย โห มันจี๊ดมากเลยเนอะ มันคือ feeling ของการทำงานในออฟฟิศที่เรารู้สึกว่าเราเป็นแค่ฟันเฟืองเล็ก ๆ ตัวหนึ่งทำตามฝันของคนอื่นไปวันๆ จนไอ้ความฝัน ความสงสัย ความอยากรู้ของเราเอง มันค่อยๆ จางหายไป
แล้วท่ามกลางความรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆ ประโยคนี้แหละค่ะ คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริง ๆ ในยุคที่ข้อมูลมันล้นทะลักไปหมด ตัวกรองกลับกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ฟังดีๆนะคะ นี่แหละค่ะ คือกุญแจสำคัญเลย มันคือทางออกของปัญหาทั้งหมดเลยนะ ในโลกที่ข้อมูลมันท่วมหัวเราอยู่ทุกวันเนี่ย คนที่ทำหน้าที่กลั่นกรอง ชี้เป้าบอกได้ว่า เฮ้ อันนี้แหละสำคัญ คนนั้นแหละค่ะ คือคนที่มีพลังที่สุด
โอเค งั้นเรามาเจาะลึกกันที่part แรกกันเลยค่ะ กับดักยุคข้อมูลล้น หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ ความรู้สึกเหมือนเป็นตัวปลอม ท่ามกลางทะเลข้อมูลที่มันซัดเข้ามาไม่หยุด นี่คือสิ่งที่คนทำงานยุคใหม่ๆเจอแทบทุกคนเลย คือมันรู้สึกท่วมท้นไปหมด แล้วก็ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ เราเก่งพอหรือเปล่านะ
อ่ะ ลองหลับตานึกภาพตามนะคะ เรากำลังจมอยู่ในทะเลข้อมูลที่เสียงดังมาก ๆ เลยค่ะ ทุกเช้าที่ตื่นมานี่ โอ้โห แจ้งเตือนเด้งมารัวๆ เป็นร้อยเป็นพันข้อความ ในตลาดนี่ก็เต็มไปด้วยคอนเทนต์จนคนดูเหนื่อยอะค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นอัมพาตไปเลยเพราะตัวเลือกมันเยอะเกิน สิ่งที่ทุกคนต้องการจริงๆนะตอนนี้ไม่ใช่ข้อมูลที่มากขึ้นนะคะ แต่คือข้อมูลที่ใช่แค่นั้นเลย
และนี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในวันนี้เลย เราจะเปลี่ยน mindset กันค่ะ จากการที่ต้องพยายามเป็นกูรูที่รู้ทุกสิ่งอย่าง มาเป็นการเป็นผู้ชี้ทาง หรือเป็นไกด์ที่น่าเชื่อถือแทน ซึ่งจะบอกว่าบทบาทนี้นะคะ เข้าถึงง่ายกว่า แล้วก็ทรงพลังกว่ามากๆเลยค่ะ
สไลด์นี้เทียบให้เห็นภาพชัดมากเลย มาดูกันค่ะ ฝั่งกูรูเนี่ย โอ้โห ต้องเป็น expert ต้องสร้างทุกอย่างใหม่หมดจากศูนย์ แถมยังกดดันสุดๆ ว่าต้อง original นะ แต่ตัดภาพมาที่ฝั่งผู้ชี้ทางค่ะ ขอแค่อย่างเดียว คือมีความสงสัย ใคร่รู้ หน้าที่ของเราคือกลั่นกรอง สรุปเรื่องยากๆให้มันง่าย แล้วที่พีคที่สุดคือ เราช่วยประหยัดเวลาให้คนอื่น เห็นไหมครับว่าบทบาทผู้ชี้ทางเนี่ยมันปลดล็อกเราจากความกดดันได้เยอะขนาดไหน คำพูดนี้คือตอกย้ำไอเดียเมื่อกี้ได้แบบสุดๆ ไปเลยค่ะ หยุดพยายามเป็นเชคสเปียร์ได้แล้ว แล้วมาเริ่มเป็นตัวกรองซะ คนที่ช่วยประหยัดเวลาให้คนอื่นได้น่ะ คือคนที่จะได้เงิน ชัดไหมคะ มันชัดเจนมากเลยเนาะว่าคุณค่าของเรา มันไม่ได้อยู่ที่การต้องสร้างอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่อยู่ที่การคัดสรรแล้วก็ย่อยเรื่องยากๆ ให้มันง่ายขึ้นต่างหาก โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์แล้ว ทีนี้เรามาลุยภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่าว่า เราจะเปลี่ยนไอ้ความสงสัยใคร่รู้ของเราเนี่ย ให้มันกลายเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณค่าขึ้นมาได้ยังไง ด้วย framework ที่เจ๋งมากๆ ที่เรียกว่า Learn in Public หรือการเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับทุกคนนี่แหละค่ะ
ประโยคนี้อยากให้อ่านแล้วจำขึ้นใจเลยนะคะ อย่ารอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วค่อยเริ่ม แต่ให้เริ่มซะ เพื่อที่เราจะได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ มันกำลังบอกเราว่าเส้นทางการเรียนรู้ของเราเนี่ยแหละค่ะ คือสินทรัพย์ที่โคตรจะมีค่าที่สุดเลย เป็นสิ่งที่คนอื่นอยากเห็น อยากติดตาม ไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะ เริ่มเลย
วิธีแรกเลยนะคะในการสร้างคอนเทนต์ที่เราจะใช้กันคือ The Synthesizer Method หรือแปลง่ายๆ คือวิธีของนักสังเคราะห์ค่ะ มันคือกระบวนการที่แบบง่ายมากเลยนะ คือเราไปเสพข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ จากนั้นก็กรองเอาแต่หัวกะทิ เอาแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุด แล้วก็เอามาสรุปให้คนอื่นเข้าใจแบบง่าย ๆ แค่นั้นเลยค่ะ อ่ะ มาดูสูตรสำเร็จกันค่ะ ง่าย ๆ แค่ 3 สเต็ป 1. เสพให้กว้างค่ะ อ่าน ดู ฟังให้เยอะ ๆ ในเรื่องนั้น ๆ 2. กรองแบบไร้ความปราณี หาให้เจอว่า Golden Nuggets หรือเพชรเม็ดงามมันอยู่ตรงไหนกันแน่ และ 3. สรุปให้คมกริบ เอามานำเสนอเฉพาะส่วนที่มันมีค่าที่สุดในรูปแบบที่สั้นกระชับ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง มาถึงเครื่องมือชิ้นที่ 2 ค่ะ เรียกว่าระบบ Zero Draft ค่ะ มันคือเทมเพลตสำเร็จรูปง่ายๆเลยนะ ออกแบบมาให้อ่านบนมือถือสบายๆ ช่วยให้เราสร้างคอนเทนต์อย่างพวก Newsletter ได้แบบ เร็วมาก และเอาไปใช้ได้จริงด้วย ที่สำคัญคือเราไม่ต้องกดดันว่า โอ้ยต้องเขียนเรียงความยาวๆอีกแล้ว ไม่มีเลยค่ะ
และนี่เลยค่ะ เทมเพลตที่เอาไปใช้กันได้เลยนะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยค่ะ เหมือนเติมคำในช่องว่าง เริ่มจากไอเดียหลักมีอะไรทำยังไงบอกไปเป็นข้อๆ เครื่องมือเด็ดๆที่เจอคืออะไร บทเรียนจากความผิดพลาดมีไหม แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำถามชวนคิด จบ แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้คอนเทนต์เจ๋งๆหนึ่งชิ้นแล้ว ง่ายเนาะ
เอาล่ะทำคอนเทนต์ไปเรื่อย ๆ แล้ว แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำเงินจากมันยังไงล่ะ ใน part นี้แหละค่ะ เราจะมาคุยกันถึงการสร้างสิ่งที่เรียกว่า invisible funnel หรือกรวยการตลาดที่มองไม่เห็นกันค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ทุกคอนเทนต์ที่เราแชร์ออกไปเนี่ย มันเหมือนเรากำลังสร้างพื้นที่ให้โชควิ่งเข้ามาหาค่ะ ยิ่งเราแชร์มากเท่าไหร่ พื้นที่ตรงเนี้ยมันก็ยิ่งกว้างขึ้นกว้างขึ้น คนก็ยิ่งเห็นเรามากขึ้นเท่านั้น และพอถึงจุดหนึ่งนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนนึกถึงเรื่องที่เราทำเราจะเป็นชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวเขาเลย นี่แหละค่ะ พลังของมัน
แล้วผลตอบแทนที่จับต้องได้ล่ะ มีอะไรบ้าง โอ้โห เพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสได้ไปพูดที่ต่างๆ งานที่ปรึกษาเข้ามา หรือแม้กระทั่งข้อเสนองานดีๆ ที่เราไม่เคยไปสมัครด้วยซ้ำ ที่สำคัญที่สุดคือ เราจะมีช่องทางคุยกับคนของเราโดยตรง ที่ไม่มีอัลกอริทึมไหนมาขวางได้ และทั้งหมดนี้แหละค่ะ คืออิสรภาพในอาชีพการงานของจริง และนี่คือเคล็ดลับที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ไอ้เส้นทางการเรียนรู้ทั้งหมดของเรา ลองผิดลองถูกของเรานี่แหละ มันคือพิมพ์เขียวที่มีค่ามาก ๆ เลยนะ เราสามารถเอาระบบที่เราค่อย ๆ สร้างขึ้นมา อย่างเช่นเทมเพลตใน Notion หรือ checklist ต่าง ๆ เอามาแพ็กเกจสวย ๆ แล้วขายเป็น digital product ได้เลยค่ะ ประโยคนี้คือใช่ที่สุด เส้นทางของคุณน่ะคือพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของคนอื่น จงแพ็กเกจมันซะ อย่าได้ดูถูกกระบวนการเรียนรู้ของตัวเองเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะไอ้สิ่งที่เราค้นพบระหว่างทางอ่ะ มันคือทางลัดที่โคตรจะมีค่าสำหรับคนอื่นเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเดินทางมาถึง part สุดท้ายกันแล้ว part นี้เราจะมาจัดการกับกำแพงที่ใหญ่ที่สุด ที่ขวางพวกเราส่วนใหญ่เอาไว้ นั่นก็คือไอ้ความรู้สึกที่มันคอยบอกเราว่าเราเป็นใครกัน หรือที่เขาเรียกเท่ๆว่า imposter syndrome นั่นเองค่ะ
นี่แหละคือคำถามที่มันก้องอยู่ในหัวของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญล่ะ แล้วใครจะมาฟังเรา โห มันเป็นคำถามที่คอยดึงเราไว้ตลอดเลย ไม่ให้เรากล้าเริ่มทำอะไรสักที
และนี่คือคำตอบที่ดีที่สุดเลยค่ะ การเปรียบเทียบนี้มันทรงพลังมากๆ ไม่มีใครหรอกนะ ที่เดินเข้าห้องสมุดไปแล้วถามบรรณารักษ์ว่า พี่คะ พี่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้เองหรือเปล่าคะ ไม่มี เราแค่เชื่อใจให้เขาช่วยชี้ทางไปหาหนังสือที่ใช่ บทบาทเราก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เราคือผู้ชี้ทาง เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนเขียนหนังสือทุกเล่มเอง เก็ตเลยใช่ไหมคะ
ส่วนเรื่องเทคนิคต่างๆนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเลยทำให้มันง่ายเข้าไว้ง่ายที่สุด สิ่งที่เราต้องการเพื่อจะเริ่มต้นเนี่ย มีแค่หน้าให้คนมาลงทะเบียน กับปุ่มส่ง แค่เนี้ยจบ อย่างอื่นที่มันซับซ้อนกว่านี้ ถือว่าเป็นการหาข้ออ้างผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ เชื่อครูค่ะ
อ่ะ นี่คือ list เครื่องมือง่ายๆ ที่แนะนำเลยนะคะ แพลตฟอร์มก็ใช้พวก Substack หรือ Beehiiv ฟรีแล้วก็ใช้ง่ายมาก ตัวช่วยคัดกรองก็มี Readwise หรือ Pocket โปรแกรมเขียนก็ง่ายๆเลยค่ะ Markdown แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียอย่าง LinkedIn หรือ X ในการโปรโมท เห็นไหมคะ ง่ายแค่นี้เองจริง ๆ
และสุดท้ายนี้ ครูนิต้าขอฝากคำถามที่ทรงพลังมาก ๆ นี้ ไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกับตัวเองนะครับ อะไรคือสิ่งที่เราสงสัยใคร่รู้มากที่สุด ณ วินาทีนี้ที่เราสามารถเริ่มลงมือคัดสรร แล้วก็แบ่งปันมันได้เลย ภายในสัปดาห์นี้ ไม่ต้องรอแล้วค่ะ อิสรภาพที่ตามหาอยู่น่ะมันอาจจะอยู่หลังปุ่ม send ปุ่มแรกของเรานี่เองนะครับ เริ่มเลยค่ะ